ถ้าตอนโหวตนายกมีการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกขอถามส่วนตัวนะคะ เสียงของคุณกิตติศักดิ์ก่อนว่าจะโหวตไปทางไหนคะ
อืมเอาอย่างนี้ละกันนะครับว่าการพิจารณาผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแน่นอนนะฮะว่าเมื่อ เลยขั้นตอนที่สสเขา รวมกันเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะ มาถึงสวเนี่ยขั้นตอนของสวตามสองเจ็ดสองเนี่ยเราก็ต้องพิจารณานะครับตามหน้าที่และอำนาจนะครับไม่ใช่ว่า <coughs> อ้างแต่เสียงประชาชนนะครับว่าเลือกตั้งมานั้นเราเคารพอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเมื่อเราเนี่ยมีหน้าที่พิจารณาองค์กรอิสระองค์กรต่างๆมาเนี่ยเราก็ต้องดูนะฮะ <coughs> ดู ความประพฤติที่ผ่านมานะครับคุณสมบัติที่ผ่านมาเอายกตัวอย่างคุณพิธาเลยก็ได้นะครับอยากจะบอกพี่น้องประชาชนครับว่าเราไม่ได้ดูเฉพาะที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วแต่เราดูสี่ปีห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณพิธาประพฤติตัวอย่างไรครับ อยู่กับม็อบนะครับสนับสนุนม็อบแล้วก็ให้ ป่วนบ้านป่วนเมืองนะครับแล้วไปกระทบอะไรครับไปกระทบสถาบันต่างๆโดยเฉพาะสถาบันเบื้องสูงเนี่ย อยากอยากถามนะครับอยากถาม ผู้ดำเนินรายการนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ให้สวได้พิจารณาคุณสมบัติคุณพิธาตรงนี้เลยหรือไม่ครับ
อืมอ่ะแสดงว่าแน่นอนว่าคุณกิตติศักดิ์มีประเด็นมีปัจจัยที่จะพิจารณาในใจแล้วถามหน่อยมีคนคิดแบบคุณกิตติศักดิ์เยอะไหมครับเท่าที่คุยกับเพื่อนๆสวแล้ว
ที่จะต้องดูเรื่องคุณสมบัติเนี่ยค่ะ
ขอขอขอ อ่าขอเป็นอนุญาตเป็นส่วนตัวนะครับ
ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะแค่ถามว่าเยอะไหม ครับ มีพอสมควร
แต่แต่ว่า จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเมื่อ สวเนี่ยเห็นไหมครับว่าแสดงจุดจุดยืนเนี่ยก็ก็ไม่ได้ตรงกันทั้งหมดแต่ว่าสวมี
ครับ
การลงมติเมื่อใดเนี่ย เสียงเนี่ยจะส่วนใหญ่จะไปในแนวทางเดียวกันครับ
ครับงั้นถามตรงๆว่าไม่กลัวกระแสสังคมไม่กลัวแรงเสียดทานหรอครับเพราะว่าฉันติฉันทามติของประชาชนเนี่ยก้าวไกลเขาสิบสี่ล้านกว่าเพื่อไทยเขาสิบล้านรวมกันสองพรรคเนี่ยรวมๆยี่สิบห้าล้านเสียงจากการเลือกตั้งทั้งหมดมันเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศซะอีก
ห่วงกระแสประชาชนนะครับแต่สวก็ห่วงว่าถ้าหากว่าคุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยบ้านเมืองจะสงบสุขหรือไม่ความขัดแย้งจะรุนแรงหรือไม่สถาบันต่างๆจะถูกกระทบหรือไม่นะครับความมั่นคงจะมีหรือไม่เราคิดตรงนี้มากกว่านะครับว่า <coughs> ไม่ใช่ว่า สนับสนุนไปแล้วบ้านเมืองเกิด